มายังคะ วันนี้นิวตันมาที่ไหนนะคะ
ที่ปั่นจักรยาน
นี่ปั่นจักรยานค่ายกาวิละ
ทุกคนดูนี่นะเป็นน้ำไหม
โอเค
ถอดออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป
ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่นิวจะพาไปชมวิวนะ
ทางลัดเนี่ย โอ้โหกลับเร็วเกิน ลาลาด้วย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้โหยืน โอ๊ยโอ๊ย ยืนนะครับยืนนะครับ ก็ยืนดิ ไปทุกคน <laughs> ยังจะแข่งกันแล้วเริ่มแข่งกันแล้ว นี่ต้องช้าๆก่อน เอาแล้วด้วยเรากำลังยืนไป แต่ว่าตอนที่ขึ้นมาก็ระวังหน่อยนะเพราะว่า กลัวล้อหลังมันจะตกนะครับกลัวล้อหลังมันจะตกแล้วหัวก็จะทิ่มนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ พื้นมันสูงแล้วแหละ พื้นมันสูงเนาะใช่ไหม อ่ะพื้นมันสูง เบียกเบียกเบียก คือพื้นมันสูงอ่ะ พื้นมันสูงปั๊บ แล้วเราก็ขับเร็วไง กล้องขับเร็วอ่ะทุกคน อ่ะ กล้องขับเร็วอ่ะใช่ไหมแล้วกว่าจะตกน้ำ เราด้วยดีโอ้โหไม่รอกันเลย โอ้โห รอเราด้วยดีโย ขับรถเร็วไปแล้วจ้า <laughs> เก็บทุนนก ไปแล้วจ้า มือเดียว เฮ้ยเลย ได้เพื่อนใหม่แล้ว
ถามชื่อเพื่อนด้วยเพื่อนชื่ออะไร
คนไทย
ชื่อ
เป็นคนไทย
ถามเพื่อนด้วยเพื่อนชื่ออะไร
ไม่
ที่นี่เป็นสวนสาธารณะของค่ายกาวิละนะคะ ซึ่งเป็นแบบบรรยากาศดีทั้งวันเลย อันนี้คือใต้ต้นไม้ใหญ่ มีร้านกาแฟอยู่นะ ร้านเล็กๆ ราคาไม่แพงด้วย รสชาติใช้ได้เลย นะคะ อันนี้เด็กๆก็จะชอบมาปั่นจักรยานตอนเช้าตอนเย็นก็จะมี เขามาวิ่งจ็อกกิ้งกันค่ะ ทางนี้เขาก็จะมีตกปลา นี่ไงก็จะมีตกปลากันทั้งเส้นเลยค่ะ เห็นไหม อันนี้คือเส้นแม่น้ำปิงนะคะ อากาศดีมากๆ นี่ขณะนี้ตอนนี้เวลาประมาณจะ 11 ประมาณ 10 โมงครึ่ง ยังลมพัด เย็นๆ ไม่ค่อยมีแดด นะคะ ส่วนบรรยากาศเดี๋ยวให้น้องนิวตันพาไป ปั่นจักรยานพาไปชมเนาะ มันรอบใหญ่อยู่เหมือนกัน มาแล้วเด็กจิ๋ว
อ๋อเพื่อนอยู่นู่นโอ้ เพื่อนอยู่นู่นใครไม่รู้
ความสุขของเด็กจิ๋ว หนูจะเอาไปถ่ายไหมคะ?
ตรงนี้ แป๊บนึงถ่ายก่อน นี่ครับก็จะเป็น บ่อน้ำนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นวัด ไปเพื่อนเรียกแหละ ไปแล้วเนี่ย กำลังไปเห็นไหมเนี่ย โอเค เคยเราเคยมันจะมีจุดถ่ายรูปตรงนั้นใช่ไหม นั่นน่ะเห็นไหมบอกแล้วตรงนั้นน่ะ ใช่ ใช่ อะไรกันเนี่ยโอ้ my god อะไรกันเนี่ย ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราถ่ายให้เพื่อนๆดูแป๊บ นี่จะเป็นประมาณนี้
เนี่ยตรงนู้นก็มีรถ
ใช่ โอ้โห ตรงนู้นก่อสร้างเธอชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อตาเนน
ฮะ
เราชื่อตาเนนไหมชื่ออะไร
ตาเนน
เราชื่ออะไร
นิวตัน
ฮะ
นิวตัน
นิวตันเหรอ
ใช่
นิ้วแล้วก็ตัน
เธอรู้เปล่าว่าพ่อเราคันไหน
ฮะ
พ่อให้ทายว่ารถพ่อเราคันไหน
ไม่รู้
นั่นไงคันนั้นอะ
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกนะครับ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้นิวตันด้วยครับ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ